กุ้งย่างฮะ กุ้งย่างร้อนๆเตาถ่านแบบนี้นะฮะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้พาน้องแจ่มมากินบุฟเฟ่นะฮะบุฟเฟ่ปิ้งย่างนะฮะนี่ที่ร้านเขาจะมีหมดเลยทั้งหมูกระทะทั้งทะเลเผาอะไรแบบนี้นะฮะที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่นะฮะคือกินได้ไม่จำกัดเวลาคนละสองเก้าเก้าแม่และราคานี้คือรวมขนมหวานเครื่องดื่มอะไรทุกอย่างหมดแล้วคือโคตรคุ้มเอาจริง
อันนี้คือสั่งมาแค่เสี้ยวหนึ่งเองนะเธอ
ตักมานิดเดียวจริงๆใน่รายอาหารเขายังมีอีกเยอะเลยโต๊ะวางไม่พอ
ใช ไฟเขาก็คือร้อนเร็วมากเธอ วางปูไปแป๊บเดียวปูจะสุกแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ฮะจะมีเป็นหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะทุกคนมีหมึกมีกุ้งก้ามกรามกุ้งแม่น้ำอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเป็นหอยหมากเนาะหุ้ยแต่หอยหมากที่นี่ตัวใหญ่กว่าเธออันนี้ดูดิไซส์ตัวใหญ่ๆเป๊ะๆเลยอ่ะ
คือตัวมาแบบเต่งๆเลย
เออแบบนี้นะฮะย่างด้วยเตาถ่านหอมๆร้อนๆนะฮะร้านที่เรามานี่นะฮะเขาได้ชื่อตัวแตกบุฟเฟ่ทุกคนจะอยู่ที่ซอยจรินทร์บางแสนเลยฮะหาง่ายๆหน้าร้านมีที่จอดรถด้วย
ว้าว ไม่ต้องพูดเยอะแล้ว ระหว่างรอขอกินกุ้งดองก่อนเลย
<laughs> ไม่ต้องน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยเนื้อหวานๆอื้อหือ
อืมเธอ
ดองมาใหม่ๆแม่อร่อย
กุ้งเขาเนื้อเด้งมาก
อันนี้คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะทุกคน
ใช่อืม
ที่เห็นอยู่นี่นะฮะไปฮะโคตรคุ้มมีกุ้งดองก็ด้วยนะ
ใช่ แต่ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยจะเป็นเมนูพิเศษแต่ละเดือนเนาะ
เออแต่ละเดือนเขาจะมีพิเศษวนๆรันไปอะนะ
ใช่
เมนู
อย่างเนี้ยเรามาสองคนก็ได้กุ้งสิบตัว
นี่ อ่าคือไล่คนละห้าตัวเหรอเอาไปฮะแต่ตัวไม่เล็กนะตัวใหญ่นะ
ใช่ อืม
อือหือ
แล้วเนื้อเด้งมาก
พอแล้วของเธอเหลือตัวเดียวแล้วนะที่นับอยู่นะ
โอ้โหจำเก่ง
<laughs> จะบอกว่าส่วนตัวคือชอบความเตาถ่านอะเวลาย่างอะไรพวกเนี้ยเตาถ่านมันจะมีกลิ่นหอมนะเธอเนาะ
ใช่ แล้วยิ่งย่างสามชั้นแบบนี้นะ ย่างไปเรื่อยๆให้มันแบบกรอบๆนะเธอฟินสุดเลย
อ่าที่เห็นเราตักมานี่นะฮะแค่เสี้ยวเดียวนะอย่างที่เราบอกนะในไลน์บุฟเฟ่อาหารอะไรเขามีให้ตักหลายอย่างอยู่นะเดี๋ยวพาไปเดินดูเนาะ
นี่ไลน์บุฟเฟ่ที่เราจะพาไปดูอะแค่คนละร้อยเก้าสิบเก้าก็คือตักทุกอย่างทั้งหมดนี้ได้หมดเลย แต่ถ้าสองเก้าเก้าเขาก็จะมี คิว อาร์ code ให้สั่งนะก็จะพรีเมียมขึ้นมาหน่อย
อ่าไปเดี๋ยวพาเดินดูก่อนคือแค่ร้อยเก้าเก้านี่ฮะมีกุ้งขาวมีซีฟู้ดอะไรแบบนี้แล้วนะอ่าแล้วก็มีแมงกะพรุนนะฮะกรุบกรึบหมึกกรงหมึกกรอบนะฮะ
หมึกกรอบใช่หรือว่าใครชอบกินคางหมึกก็มีนะ
อ่า
ก็ตักได้เลย
ประมาณนี้ฮะมีหมึกมีอะไรเนี่ยอะไรสสบายนางปะอ่า
ใช่สบายนางมีไก่หมักงาแล้วก็มีนี่ด้วยมีเนื้อหมักนี
แบบนี้ นี่มี่เนื้อวัวด้วยนะฮะใครชอบกินเนื้อวัวนะ
คือจะบอกว่าหมูอะเขามีให้เลือกเยอะมากนี่มีทั้งหมูนุ่มหมูหมักงาแบบนี้เลย
อ่านี่ฮะแล้วก็จะเป็นหมูหมักพริกไทยดำนะฮะ
หมู ใช่หมูพริกไทยดำ
อ่าอันนี้จะเผ็ดๆร้อนๆนิดนึงนะฮะใครยังเผ็ดร้อนไม่พอนี่มีหมูบาร์บีคิวที่สำคัญคือมีหมูหม่าล่า
หมูหม่าล่าใช่อันเนี้ยคือยังไม่เคยเห็นเลยนะ
<laughs> ใช่ฮะแล้วก็เป็นหมูเด้งนะฮะแล้วก็อันนี้อะไรแม่
อันนี้เป็นเบคอนใช
เบคอนหุยมีเบคอนด้วยแม่จ๋าอ่าแล้วก็เป็นตับหมูชอบกินตับไหมชอบกินตับไหม
่ ใช่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ชอบเออยิ้มอย่างเดียวเลย
อันนี้เขาจะมีเป็นพวกเครื่องเคียงของกินเล่นไส้กรอกเต้าหู้ลูกชิ้นไข่อะไรพวกนี้นะแล้วนี่ด้วยมีไส้หมูด้วยเธอ
อ่ ไส้หมูเนี่ยอุ้ยไส้หมูเนี่ยไปย่างจิ้มน้ำจิ้มเนาะแม่เนาะและอยากให้ดูโซนผักของเขาแม่โอ้โหตะการตามีผักหลายอย่างมากกวางตุ้งไต้หวันข้าวโพดอ่อนเห็ดเข็มทองเห็ดออรินจิกะหล่ำปีอะไรก็คือมีหมด
ใช่ และอันนี้คือยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะเขามีโค้กเป็นขวดลิตรแบบนี้ให้หยิบไปด้วยเธอ
<laughs> ที่เห็นอยู่นี่นะคะขวดใหญ่ๆเป้ๆแบบนี้คือหยิบไปได้เลยที่โต๊ะเลยเนาะเขาคิดอยู่ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วเนาะ
ใช่ คือรวมหมดทุกอย่างแล้ว
ใช่แล้วเขาก็จะมีเป็นน้ำผลไม้น้ำชงอะไรแบบนี้นะใครชอบอันไหนก็กดเอา
แล้วไฮไลท์คืออยู่ตรงนี้เลยของกินเล่นเขาเยอะมากเธอ
นี่ฮะให้ดูฮะเขาจะมีเป็นของทอดลูกชงลูกชิ้นนักเก็ตหอยจ้อคือมีหมดนะฮะมีลาบหมูมีน้ำตกเฟรนช์ฟรายที่สำคัญคือมีกุ้งถังด้วยแม่คือกุ้งถังเขาทำให้เสร็จพร้อมเสิร์ฟเลยนะฮะหนมจงหนมจีนแกงเขียวหวานใครชอบก็ตักเอามักกะโรนีข้าวผัดบะหม่งบะหมี่มีหมด
แล้วโซนยำเขานี่คือมาแบบแซ่บๆเดือดๆเลยมีทั้งยำไส้หมูยำหมูยอแบบนี้นะแล้วนี่อันนี้เขาชอบมากเป็นยำเล็บมือนางเธอคือมาแบบเด้งๆดึงๆแบบนี้เลย
อ่า กรึบๆนะฮะแล้วก็จะเป็นยำไข่ดาวเนาะแม่เนาะ
ใช
อ่าใครชอบอันไหนก็คือแซ่บทุกอย่างอะแม่น้ำจิ้มของที่ร้านเขาก็จะมีให้เลือกสามตัวนะฮะเป็นน้ำจิ้มซุกี้น้ำจิ้มตัวแตกที่เด็ดคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยฮะนี่เอาไปกินกับกุ้งกับหมึกอย่างเด็ดและราคานี้คือรวมไอติมขนมหวานทุกอย่างคือเลือกตักได้เองเลยนะฮะไม่มีการชาร์จเพิ่มแล้วทุกคน
่ ให้ดูความสามชั้นย่างมาแบบกรอบๆนี่กับน้ำจิ้มไป
เออแบบนี้ฮะ กับน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเขาจะเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มผสมถั่วเนาะ
ใช
เขาชื่อ่น้ำจิ้มตัวตัวแตกว่างั้น อือหือนัวๆนะแม่เนาะ
อืม เออน้ำจิ้มคือดีใช่
จังซีล่ะ เออโหดูความยุบยิบดิ <laughs> อือหือความน้ำจิ้มมันหยดย้อยซะเหลือเกินแม่จ๋า
อืมเธอ
ทีเด็ดทีเด็ด
ขอที่เด็ดเลย
อะไร
ไส้หมู
เอออันนี้เป็นอะไรยำไส้หมู
อันนี้เป็นยำไส้หมูเธอ
เออแบบนี้นะฮะอยู่ในไลน์บุฟเฟ่ ตักมาเลย
อืมเธอ
ของกินเล่นที่จริงจังอ่ะไม่เล่นแล้วอันเนี้ย
น้ำยำเขาออกแบบเปรี้ยวเผ็ดมาก
<laughs> เออยำไส้หมูมากรึบกรึบแบบนี้เนาะ
อืมเครื่องเริ่มติดแล้วลงไปเลยแล้วกัน
โอ้โห กุ้งมาเป็นถาดอันนี้ก็จะสั่งผ่าน คิว อาร์ code นะ
ใช
อ่าตัวสอ่งเก้าเก้าเนาะเขาจะมี คิว อาร์ code ให้สั่งเนาะถ้าไม่ได้อยู่ในไลน์บุฟเฟ่ต์นะ
ใช่ ก็คือสั่งได้ไม่อั้นเหมือนกัน
ใช่คือสั่งได้เรื่อยๆอ่าสั่งมาเต็มเตากินหมดก็สั่งกินหมดก็สั่งและที่เห็นชีสอยู่นี่นะฮะคือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะจ๊ะสั่งได้เรื่อยๆเนาะสั่งได้ไม่อั้นเนาะแม่เนาะ
ใช
จังซีละจังซีละ
่ น้ำจิ้มฉ่ำๆเด้อ
ไป อย่างร้อนๆเด้อ อือหือ
อืม
texture ข้างนอกมันจะกรอบๆแม่
อืมกรอบนอกนุ่มใน
นะ เออแบบเนี้ย กินกับน้ำจิ้มทีเด็ดนะฮะเป็นน้ำจิ้มถั่วแนะนำเลยอันนี้เมื่อกี้ผมชิมไป
ใส่พริกมานิดนึงอร่อยอ่ะ
ใช่ อือหือร้อนร้อน <laughs> ไม่เป่าเลย
ยอมรับถ่านของที่นี่เขาเลยคือแรงจริงไหม้หมดแล้วเนี่ย
เออ <laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียวกันแล้วหันไปกินไส้หันมาเอากุ้งไหม้แล้ว
กุ้งแทบจะไหม้หมดแล้ว
อันนี้จะเป็นหอยแมลงภู่นะ ตัวใหญ่ๆเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ป่ะแม่อย่างนี้เนาะ
เขาว่าไม่น่าใช่นะเธอแต่ตัวเขามาเต็มฝาอยู่นะ
เฮ้ยแต่เต็มฝาจริง
ใช
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าใช่
่
แต่ไม่น่าจะใช่เนาะตัวมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
อันนี้น่าจะแบบเป็นหอยไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าตัวดูดิดูดิดูดิให้ดูแต่ละตัวฮะ
เนี่ยอะเต็มฝาทุกอันอะ
อ่าประมาณนี้พี่สั่งมาให้เธอใหม่ๆพูนๆถ้วยแบบนี้เลย <laughs> ถ้วยนั้นไม่น่าพอดูทรงแล้วเอาไหมอ่ะเอาไปเลย
มา โรยไปแบบช้ำๆ
พี่ว่า สองสองตัวสามสองถ้วยสามถ้วยอ่ะเออโรยไป
นี่
แล้วแต่เราจะกินบุฟเฟ่อันนี้เป็นอะไรอ่ะเธอ
เนื้อสไลด์เธอ
เออมาเป็นแผ่นแบบนี้เนาะ มาเป็นถาดอันนี้คืออยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะจ๊ะ
ใช
ทุกอ่ย่างที่เรากินเอาง่ายๆไม่มีอะไรสั่งเพิ่มเลยหมึกย่างนี่ก็คือต้องคู่กับเตาถ่านจริงๆนี่ฮะอ่าห้าตัวพอแล้ว
อันนี้อันนี้เราย่างแบบว่าไม่ต้องให้สุกมากนะมันจะได้ไม่เหนียว
ใช่ ใช่จวดวาวๆแบบนี้นะฮะไป แม่เนื้อสไลด์เป็นไงจ๊ะ
อืมเธอ อะไรนะ เนื้อคือดีเลยอะไม่เหนียวเลย
เอ อมาแบบนี้ สไลด์มาแผ่นกำลังดีนะไม่หนาไม่บางไปเนาะ
ใช่ ใช่
ย่างจะได้ไม่ต้องเคี้ยวนานโอ้โหร้อนๆเลยแม่เอ้ย อุ้ยดูควันเนี่ย <laughs> ไปฮะ
ระดับนี้ไม่ต้องเป่า
อือหือของแท้อันนี้กุ้งที่เราแกะมานะฮะกุ้งก้ามกรามกุ้งแม่น้ำอะไรสักอย่างเนี่ยก็ตัวประมาณนี้นะแกะมาแล้ว
ใช่
อ่ากินเป็นจานไปเลย ไม่ต้องกินเป็นตัวแล้วกินเป็นจานไปเลย
บอกแล้วว่าย่างทีเดียวแล้วก็กินทีเดียว
เออแบบนี้ฮะไป อือหือเป็นไงแม่
อืม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บ
อ่าจวดๆแบบนี้ฮะไป ย่างร้อนๆมันหอมเตาถ่านเนาะแม่เนาะ
ๆใช่
ดูความเด้งของกุ้งดิ
อืม
ดึงๆเลยเมื่อกี้เนี่ย มาฮะ อือหือซีฟู้ดร้อนๆอุ้ยน้ำอะไรกระเด็นแม่
โอ้โห น้ำจิ้มไงเธอ
ควันควันท่วมเลย
ดูดู
อุ้ยไป จวดฮะแม่จ๋า ระวังลิ้นพองนะแม่ อือหือ
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแซ่บอะเธอออกเปรี้ยวออกเผ็ดเลย
ใช่ไหมเปรี้ยวเผ็ดอยู่เนาะ
อืม ใช่
ไปฮะ อือหือเดี๋ยวผมขอตัวกินต่อก่อนนะทุกคน <laughs> นี่ย่างไว้สเปซสปาไปหมดแล้ว
ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่สี่โมงถึงห้าทุ่มเลยนะทุกคนเขาจะอยู่ในซอยจริญเลยใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะจริงๆอ่ะเขามีตั้งแต่ร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะแต่ย้ำก่อนว่าแบบที่เรากินอันเนี้ยคือคนละสองร้อยเก้าสิบเก้านะรวมทุกอย่างหมดแล้วรวมน้ำรวมขนมหวานอะไรหมดแล้วเนาะเธอเนาะ
ใช่ ร้อยเก้าเก้าคือจริงๆก็รวมทุกอย่างเหมือนกันนะแต่ว่าจะไม่ได้พวกรวมกุ้งแม่น้ำเตาย่างอะไรต่างๆที่มันพรีเมียมขึ้นมานิดนึงอ่ะ
ใช่ ไม่ ไม่ได้รวมเนื้อสไลด์อะไรพวกนี้แนะนำว่าให้สั่งสองเก้าเก้าคุ้มจริง
อ่าประมาณนั้น เออสองเก้าเก้ากินได้ทุกอย่างก็จุกๆแล้วนะแม่
ตอนนี้เธอรีบมาช่วยกินก่อนเดี๋ยวไม่งั้นกินหมดนะ
<laughs>